นะคะพี่นันก็เป็นศิษย์เก่ากรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะคะ พี่ๆอาจจะสงสัยว่า อาจจะไม่เคยได้ยินชื่อกรมเจรจามาก่อนเลยนะคะเราอยู่ภายใต้กระทรวงพาณิชย์นะคะบางคนจะเรียกกรมเจกรมเจนะคะนึกว่าเราไม่กินเนื้อสัตว์นะคะนึกว่ากินแต่ผักนะคะแต่จริงๆเนี่ยมาจากกรมเจรจาการค้านะคะ
จัดเลี้ยงให้ครบวงจรนะครับตั้งแต่เพาะเลี้ยงตั้งแต่เลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขยายแล้วไปเลี้ยงขุนนะครับก็ให้ครบ
พวกผมเริ่มต้นจากการกลับบ้านมาเลี้ยงวัวแล้วก็ ไปอบรมเป็นอาสาปศุสัตว์เพื่อดูแลสุขภาพสัตว์ให้กับชาวบ้าน เราก็มองเห็น
วิสาหกิจ ชุมชนเลี้ยงไก่สุรินทร์ค่ะ อยู่อำเภอกาบเชิงค่ะ คือการเลี้ยงไก่นี้มีตู้ฟักค่ะตู้ฟักอยู่ที่กาบเชิง ฉันเป็นคนเก็บ ลูกไก่แล้วก็ส่งให้สมาชิกเลี้ยงสมาชิกเลี้ยงก็ขุนสมาชิกขุนแล้วก็ส่งต่อโรงเชือดของคุณอ้อมค่ะ
เป็นพันธุ์แท้พันธุ์หลัก ไก่พันธุ์ 100% ของไทยเรานะคะโดยกรมปศุสัตว์เนี่ยทำไว้แล้วผสมกับ โรสไทยนะคะลูกออกมาตัวเมียนะคะก็จะมาตั้งต้นเป็นแม่แล้วก็ใส่เหลืองหางขาวอีกรอบหนึ่ง
ที่จะรักษาตลาดให้เป็นธรรมนะฮะส่งเสริมการค้าเสรีให้กับทุกหมู่เหล่านะครับ โดยภาวะคือสิ่งที่เราได้ก็คือเราต้องนำข้อมูลการตลาดให้ เกษตรกรได้รับทราบนะครับ
กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะคะวันนี้เราก็มาลงพื้นที่เพื่อที่จะชมฟาร์มนะคะเกษตรอินทรีย์ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็มีโอกาสได้พบปะเกษตรกรในพื้นที่นะคะก็ได้พูดคุยกันถึง ศักยภาพของสินค้าก็พบว่า ในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็เน้นการทำเกษตรอินทรีย์นะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย การปลูกพืชเนี่ยก็จะเป็นการปลูกพืชผสมผสานก็คือนอกจากปลูกข้าวก็จะมีการปลูกพืชหลายๆชนิดนะคะซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็น เทรนด์หรือว่าแนวโน้มของการทำการเกษตรยุคใหม่นะคะอย่างเช่นเกษตรกรก็จะทราบว่าสินค้าบางอย่างหรือการปลูกพืชบางอย่างอย่างเช่นอินทผลัมเนี่ยก็ทำรายได้ดีเพราะว่าได้ราคาดีนะคะขณะเดียวกันเนี่ยก็ทางกระทรวงพาณิชย์สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็ทราบว่าได้ร่วมมือนะคะจับมือกับอย่างที่ท็อปนะคะก็หาตลาดนะคะก็มีการทำโครงการตลาดจริงใจซึ่งคิดว่าน่าสนใจเพราะว่าเกษตรกรก็จะมีพื้นที่ขายขณะเดียวกันเนี่ยเกษตรกรยุคใหม่ก็เป็นผู้ประกอบการด้วยนะคะก็จะได้มาลองขายเองด้วยจะได้ทราบความต้องการของลูกค้านะคะ ทราบว่า ขายได้ดีนะคะรายได้สม่ำเสมอแล้วก็ผู้บริโภคก็เป็นที่นิยม ในสินค้าผักผลไม้เกษตรอินทรีย์ ในสินค้าเกษตรบางส่วน ซึ่งอาจจะเน่าเสียเพราะว่ามันสุกนะคะก็สามารถนำไปแปรรูปแล้วก็มาขายในโครงการของตลาดจริงใจด้วย ที่สำคัญพยายามที่จะปรับตัวเพื่อเป็นผู้ประกอบการและขาย กับลูกค้าโดยตรงโดยอาจจะไม่ได้ผ่านสื่อกลางหรือพ่อค้าคนกลางเนี่ยการที่เกษตรกรจะได้เรียนรู้เรื่องการทำ branding การทำหีบห่อบรรจุภัณฑ์ ของสินค้า การวางสินค้าให้เป็นที่น่าสนใจเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มองค์ความรู้ให้เกษตรกร เพราะว่าในส่วนของกรมเจรจาค่ะที่มาลงพื้นที่เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเราเน้น การทำความตกลงการค้าเสรีหรือว่า FTA กับต่างประเทศ เพื่อที่จะให้ประเทศผู้นำเข้าโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านของเราประเทศอาเซียน ประเทศจีนเนี่ยเขาเปิดตลาดนะคะไม่เก็บภาษีศุลกากรกับสินค้าที่ส่งออกจากประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเกษตรกรสามารถที่จะผลิตสินค้านะคะแล้วก็ผลิตได้ในปริมาณมากเนี่ยนอกจากจะหาตลาดในประเทศไทยแล้ว ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะมีการส่งออกไปต่างประเทศ ซึ่งจริงๆแล้วที่สุรินทร์เองเนี่ยเรามาคุยครั้งนี้เราก็ทราบว่า สินค้าเกษตรประเภทที่เป็นปศุสัตว์นะคะก็ใช้โอกาสของการที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยมีพรมแดนติดกับกัมพูชา ก็ส่งสินค้าปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นไก่สุกรหรือว่าโคเนื้อเนี่ยผ่านทางด่านช่องจอมไปที่กัมพูชา
สนับสนุนโดย น้ำดื่มศรีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ